สวัสดีค่ะครูผิงสาลินีโชตินะคะครูสอน Photoshop ออนไลน์อยู่ที่เว็บไซต์ salineechot.com และยังเป็นที่ปรึกษาธุรกิจ Joy and Coin ออนไลน์ด้วย คลิปวิดีโอนี้ผิงจะมาแบ่งปันเทคนิควิธีการดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงอย่างไรให้ได้ผลเร็วๆ และของแสลงที่ควรหลีกเลี่ยงในระหว่างที่เราดื่ม คืออะไรบ้างนั้น เดี๋ยวมาหาคำตอบกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ผิงขอแบ่งกลุ่มคนดื่มนะคะเป็น2กลุ่มคนด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มคนที่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคร้ายแรงอะไร อยากจะดื่มเพื่อบำรุงสุขภาพเฉยๆ อาจจะมีอาการปวดเมื่อยในร่างกายนะคะ หรืออ่อนเพลีย แนะนำนะคะ กลุ่มคนนี้ดื่มแค่2เวลาต่อวันก็พอแล้วนะคะ ก็เช้านะคะกับก่อนนอนได้เลยค่ะ ก่อนอาหาร 30 นาทีค่ะ ส่วนปริมาณการดื่มนั้นจะเริ่มต้นดื่มกี่ซีซีนะคะ เดี๋ยวผิงจะพูดใน step ถัดไป เพราะว่าตอนนี้คุณต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าตัวคุณเองอยู่ในกลุ่ม 1 หรือเปล่านะคะหรือกลุ่มที่2นะคะ กลุ่ม 2 ก็คือกลุ่มคนที่ป่วยเป็นโรคร้ายแรงอยากจะดื่มนะคะ เพื่อทำให้โรคในร่างกายเนี่ยทุเลาลงหรือดีขึ้นนะคะ ก็แนะนำให้ดื่ม3 ถึง 4 เวลาต่อวันเลยนะคะ ไม่อยากให้ต่ำกว่านี้นะ หรือจะหยวนหยวนให้ก็ 3 เวลาต่อวันเนี่ยกำลังได้อยู่ แต่ถ้าน้อยกว่านี้มันจะเห็นผลช้านะคะ เห็นผลแหละแต่ช้านะคะ แนะนำว่า 3 ถึง 4 เวลาต่อวัน เวลาไหนบ้างก็เช้ากลางวัน เย็นก่อนนอน หรือถ้าคุณไม่สะดวกกลางวันก็เช้าเย็นก่อนนอน 3 เวลาก็ได้นะคะ ก่อนอาหาร 30 นาทีเหมือนกันเลยนะคะ ส่วนปริมาณการดื่ม 2 กลุ่มนี้เนี่ยจะใช้ปริมาณเริ่มต้นเหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวพิงจะอธิบายวิธีดื่ม เมื่อเรารับยามาแล้วใช่ไหมต้องบอกงี้ว่าขวดเล็กไม่มีแก้วเป๊กให้เนาะมันจะมีแก้วเป๊กให้เนี่ยก็จะเป็นขวดใหญ่กับขวดกลางนะคะ ก็ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรไปหาซื้อเอาแถวบ้านไม่กี่บาทหรอกนะคะ หรืออาจจะใช้ ไอตัวดูดสลิงก็ได้แบบ5 cc เริ่มต้นหรือ10 cc มากสุด15 cc เพราะว่า step ที่ผิงจะพูดเนี่ยตามนี้เลยนะคะ ก็เอาสลิงที่มันมีความบรรจุเนี่ยประมาณสัก15 cc กำลังดีนะคะ เอามาดูดแทนก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการตวงยา วิธีการดื่มปริมาณเท่าไหร่เนาะเริ่มต้นง่ายๆนะคะ ก็5 cc ค่ะ เราเริ่มที่5 cc ผสมน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นค่อนแก้วด้วย ไม่แนะนำให้กินเพลียวๆนะคะ ไม่เลย เพราะว่าคุณไม่เคยกินมาก่อนใช่ไหม และแน่นอนว่าเจ้าตัวยาเนี่ยมันจะมีการปรับสมดุลใน 7 วันแรกด้วยนะคะบางท่านก็อาจจะมีปฏิกิริยาการปรับสมดุลที่แตกต่างกันซึ่งปรับสมดุลอะไรยังไงงั้นเดี๋ยวผิงจะพูดเอาไว้อีกคลิปหนึ่งไม่งั้นคลิปนี้มันจะยาวเกินไปอันนี้วิธีดื่มก็พอเพราะฉะนั้นเวลาดื่มคุณควรที่จะผสมน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นนะคะไปค่อนแก้ว 5 ซีซีเนี่ยนะ7 วันแรกแล้วคุณอาจจะดื่มน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นตามก็ได้เมื่อเข้าสู่สัปดาห์ที่2นะคะก็แนะนำให้คุณเพิ่มปริมาณยานะคะจาก 5 ซีซีเป็น 10 ซีซียังผสมน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนอยู่นะคะค่อนแก้วต้องบอกงี้ว่าตัวยาเนี่ยมีแอลกอฮอล์ 10% ใครนะคะที่แพ้แอลกอฮอล์ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้ไม่แนะนำให้กินนะคะเพราะว่าคุณแพ้กินยังไงก็ไม่ได้แนะนำให้ไปกินอีกตัวหนึ่งนะคะสรรพคุณเดียวกันและแรงกว่าด้วยก็คือเจ้าตัวยงหมิงนั่นเองนะคะยงหมิงเนี่ยมี 30 เม็ดนะคะสรรพคุณเดียวกันทุกประการไม่ต้องห่วงและไม่มีแอลกอฮอล์ก็สามารถไปกินตัวนี้แทนได้เลยแต่ยงหมิงวิธีการกินก็จะไม่เหมือนกันซึ่งผิงทำคลิปแยกเอาไว้แล้วนะคะก็เดี๋ยวจะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ไปดูกันได้ถ้าใครสนใจอยากกินนั่นเองนะคะอันนี้สัปดาห์ที่2เดี๋ยวเราเข้าสู่สัปดาห์ที่3กันบ้างสัปดาห์ที่3เราก็เพิ่มนะคะปริมาณยาจาก 10 ซีซีให้เป็น 15 ซีซีค่ะ 15 ซีซีเนี่ยคุณอาจจะผสมน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนอยู่ก็แล้วแต่หรือบางคน ไม่อยากจะผสมแล้วได้นะคะแต่ถ้าใครจะไม่ผสมกินเพียวๆเนี่ยแนะนำให้กินตอน 15 ซีซีเท่านั้นนะคะการจะเห็นผลดีหรือไม่นั้นมันอยู่ที่ความสม่ำเสมอในการกินยาด้วยนะคะถ้าคุณกินบ้างไม่กินบ้างคุณ <laughs> ไม่ค่อยเห็นผลหรอกและที่สำคัญเนี่ยเวลากินเราต้องหลีกเลี่ยงของแสลงด้วยนะคะของแสลงที่ว่านี้เนี่ยไม่ใช่ว่าในระหว่างที่คุณกินยาไม่สามารถกินได้ตลอดไม่ใช่แต่ว่าคุณไม่สามารถกินได้คือก่อนที่คุณจะกินยา2ชั่วโมงคุณควรเว้นไว้ก่อนไอ้พวกของแสลงพวกเนี้ยและหลังที่คุณกินยา2ชั่วโมง คุณกินยาไปแล้วอะและหลัง2ชั่วโมงที่คุณกินยาไม่ควรกินของแสลงพวกนี้เพราะถ้าคุณกินเนี่ย มันจะไปต้านยาทำให้ตัวยาออกผล ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องสังเกตตรงนี้นะคะด้วยและของแสลงที่ว่านั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยก็คือน้ำส้มสายชูเนาะของหมักของดองนะหัวไชเท้าหัวไชโป๊อาหารที่เป็นกรดนมทุกชนิดนะคะและสำหรับคนที่เป็นเกาต์เนาะสำหรับคนที่เป็นเกาต์เท่านั้นงดมะเขือทุกชนิดเลยนะคะเพราะว่าถ้าคุณกินไปในระหว่างที่กินโหย่งเหิงมันจะทำให้คุณปวดมากขึ้นหรือถ้าใครกินไปแล้วเนี่ยแนะนำเลยนะคะว่าถ้าใครปวดหรือมีอาการอะไรเนี่ยสามารถกินยาพาราไปได้นะคะถ้ามันปวดนะแต่ต้องบอกงี้ว่าของหมักของดองเนี่ยไม่ใช่แค่แบบพวกมะม่วงดองผลไม้ดองนะ ปลาร้าก็ใช่นะคะก๋วยเตี๋ยวมันมีหัวไชเท้าหัวไชโป๊อยู่ในนั้นก็ใช่นะคะเพราะฉะนั้นสังเกตกันนิดนึงกะปิก็ใช่นะมันเป็นหมักดองเนาะเพราะฉะนั้น ดูกันนิดนึงจะกินอะไรเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเป็นคนไทยชอบกินปลาร้าผิงเองก็ชอบนะคะต้องระวังนิดนึงพวกปลาร้าเนาะ และนี่ก็คือวิธีการดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงอย่างไรให้ได้ผลดีหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยถ้าหากว่าท่านใดมีคำถามข้อสงสัยนะคะอยากสอบถามเพิ่มเติมคุณพิมพ์ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะคะหรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0913068569 นะคะครูผิงสาริณีโชติยินดีให้คำแนะนำคำปรึกษา ทุกคนเลยทีเดียวค่ะและหากว่าท่านใดดูแล้วคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็สามารถแชร์ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆได้นั่นเองและสำหรับวันนี้ผิงเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนคิดเป็นเห็นทางคิดต่างยิ่งสร้างโอกาสสวัสดีค่ะ